สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในรายวิชานาฏศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นาฏศิลป์ไทยกับการแสดงท้องถิ่น เรื่องนาฏศิลป์ไทย วันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง ความหมายของนาฏศิลป์ นาฏศิลป์นะคะ หมายถึงศิลปะแห่งการแสดงละคร หรือการฟ้อนรำที่มนุษย์นะคะ ประดิษฐ์ขึ้นจากลีลาตามธรรมชาติให้สวยงาม โดยมีดนตรีเป็นองค์ประกอบในการร่ายรำ เพื่อให้ผู้ชมนะคะมีอารมณ์และความรู้สึกคล้อยตาม ซึ่งศิลปะนี้ต้องมีการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ สอง ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย หนึ่ง เกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของมนุษย์ เป็นการเลียนแบบกิริยาท่าทางของมนุษย์ เช่น เสียใจ ร้องไห้ ดีใจ ซึ่งต่อมานะคะ มีการพัฒนากิริยาท่าทางต่างๆ ให้มีความงดงาม เป็นท่าทางร่ายรำที่สื่อความหมายแทนคำพูด ความรู้สึก แล้วก็อารมณ์ค่ะ สอง เกิดจากความเชื่อทางศาสนาและศรัทธา เช่น เชื่อว่าสิ่งรอบตัวในธรรมชาติ มีเทพเจ้าดลใจ ดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ดังนั้นจึงได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องดีดสีตีเป่าต่างๆ เพื่อใช้เล่นดนตรี มีการร่ายรำเพื่อให้เทพเจ้าเกิดความพอใจค่ะ สาม เกิดจากมนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจ ยามที่หยุดพักจากการทำงาน ซึ่งมีการนำเอาดนตรีมาประกอบการละเล่น การแสดงท่าทาง ประกอบกับการร่ายรำ และการแสดงเป็นเรื่องราวค่ะ สี่ การรับอารยธรรมของประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่ อีกทั้งประเทศไทยนะคะ มีการติดต่อกับประเทศอินเดียอย่างใกล้ชิด จึงได้รับอารยธรรมของประเทศอินเดียหลายด้าน เช่น ภาษา ประเพณี ศิลปะการแสดง ได้แก่ ระบำ ละคร และก็โขนค่ะ งานวันนี้ ให้นักเรียนอ่านข้อความประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย แล้วเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ